ก็โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมเจไงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวไต้เกี้ยวนะครับ
관운장의 목 숨은 나의
ซึ่งผมเพิ่งได้มานะครับ
부족 하지 만 연 주를 해드 릴게요.
ซึ่งผมได้มาพร้อมกับไอ้นี่เลยครับง้าวกรีดนภาครับ ถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค skill ของไต้เกี้ยวก็จะเป็นแบบนี้
대장 부로서
부족하지만
ตัวนี้คือไต้เกี้ยวรุ้งนะครับ
연주를 해드릴게 요.
มาเดี๋ยวให้ดู skill ก่อนเลย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แปลให้ดูนะครับ ตรงนี้ด้วยครับ แล้วด้านล่างนี้ก็คือ passive นะครับ มาเดี๋ยวผมให้ดูไอ้นี่ก่อนเลยครับ เขาเรียก ulti ธรรมดาครับ ปึ๊บ
국사천하
มันก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ
여운 잔자
ulti แบบ ยังไงหลอดพลังงานครับ
여운잔자
ตามนี้ครับ
소교는 소 중한 제 동생 이 죠.
ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ จะตีเบาครับ แต่ก็ไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นครับ เบาแต่เกรียน ฮิวด้วยครับ มันก็รู้สึกเหมือนตัวนี้ครับ
사람을 구하는 것이
แต่ตัวนี้จะตีแรงแล้วก็ฮิวแรงด้วยครับ
바로 의원이 해야 할 일이다.
ส่วนตัวนี้ก็เน้นไปทางตีอย่างเดียวเลยครับการฮิวไม่มีเลยครับ
관운장 의 목 숨은 나의 것이다.
ตัวนี้ก็คือจะตีและฮิวผมก็เลยใส่เซตทองให้
사 람을 구 하는 것이 바로 의원이 해야 할 일 이다.
ว่าตัวนี้ มันค่อนข้างจะตีแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยใส่เซตทองให้ตัวนี้ เหตุผลที่ผมใส่เซตรุ้งให้ตัวนี้เพราะว่ามันตีเบาครับ
부족 하지만 연주를 해드 릴게 요.
ผมก็เลยต้องใส่เซตรุ้งให้เพื่อให้มันตีแรงครับ การจัดทีมนะครับ มาที่การจัดทีม ผมจัดตามนี้นะครับ เพราะว่าไต้เกี้ยวมันเป็นตัวที่ทำให้ติดใบนะครับ คือแบบไม่ให้ ulti เลยครับ ไม่ให้ ulti พิเศษ ไม่ให้เป็น ulti หลอดพลังงานก็ว่าไปครับ แต่ถ้า peak สุดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลยครับ โอเค ยังไงต่อ มาเดี๋ยวผมจะตีให้ดูสักรอบหนึ่งก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวขอรับตรงนี้ก่อนนะครับ อุ้ยลืมส่ง ช่างมันช่างมันเดี๋ยวค่อยส่ง แล้วไอ้นี่เลยครับยังไม่ได้รับทีครับ โอเคผมจะไปตีในไหนดี ขอเป็นในด่านละกันนะ เพราะจะทำ quest ด้วย ก็จะดีสุดเลยนะครับ
승 상의 뜻을 계 승해
ก็ไม่ได้ตัดเลย
한의 역적을 토벌할 것이다.
โอเค ใส่ภาพไปนะ
모든 적은 내 검 아래 빠르게 진을 갖추 고 강적을 물 나를 화나 게 하 면
เรื่อยๆครับ อันนี้คือผมเปิดคูณ 9 ได้เลยครับ แต่ผมจะเอาคูณ 3
내 꼭 10배로 돌 너에게 비도의 힘을 보여주마.
ว่าคูณ3มันไม่ได้เร็วเกินไปครับผมจะได้ดูภาพทันด้วยครับ
형체가 없 는 것이 현묘한 것이다. 늑 과 생사를 함께 할 것이다. 이 백마가 푸른 하 늘을 나라와 집을 지키기 위해 돌 모든 것은
แต่ถ้าวันไหนผมรีบผมก็เปิดคูณ9
감노 아래 살 푸른 하늘은 이미 죽었으니 마땅히 새로운 세상 하늘 부흥 시키고 도적을 멸할 수 있 다 면
อีกไม่นานนะครับผมจะลงคลิป Free Fire นะครับคือถ้าถามว่าผมไปไหน
후회하지 않을 것이다.
ผมไป เรียนครับ ผมต้องเรียนออนไลน์ครับ โอเค นี่ครับ มันจะป่วนได้ครับ แต่รอบนี้ครับ มันป่วนไม่ได้ครับ เพราะมันไม่มีดาวครับ ผมเพิ่งได้มาครับ มันเก็บยากครับตัวนี้ มันไม่มีดาวมันก็เลยไม่ค่อยนั้น ถ้าพีคสุดก็ตามรูปที่ใส่ไปเมื่อกี้นะครับ นี่
하늘과 같 은 은혜로 다.
คือมันป่วนตรงที่ ไอเห็นทุกคนเห็น buff เป็นอะไรนะ มันเป็นไอที่ใบไม้ดอกซากุระก็ได้ ดอกซากุระร่วงลงมาเรื่อยๆ มันก็คือ buff ป่วนครับ มันคือ buff ที่เวลาตัวที่โดน buff นี้ตี ตัวที่โดนในนี้เหมือนกันก็จะโดน damage คืน ก็คือสะท้อนความเสียหายนั่นแหละ โอเค เห็นไหมครับ สะท้อนความเสียหาย
첨 단 재 생. 백발백중.
เมื่อมันสะท้อนความเสียหายครับ ผมคือแบบไม่ต้องจำเป็นต้องสร้าง damage เลยครับ ต่อมากุนซือครับ ผมจะรีวิวในคลิปหน้านะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมยังมีกุนซือตัวเดียวนะครับ กุนซือตัวอื่นก็เก็บได้60เศษแล้วครับ
구원 처
แดงเพลิงเก็บได้60เศษ แล้วก็กุนซือลุงก็เก็บได้อีก60เศษนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ
온 천하에
นี่
염이 진동하리.
มาดู damage กันเลยครับ คือสร้าง damage แบบเต็มๆเลยนะ นี่เห็นไหมครับ ไต้เกี้ยวมันเป็นตัวที่ตีค่อนข้างจะเบานะครับ แต่มันจะเน้นไปทางฮิวมากกว่านะ แล้วก็ป่วนด้วย ทุนเกียงก็มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นหรอกว่ามันเป็นตัว sup ทีมแล้วก็มายืนเฉยๆ ต่อมารีบองนะครับ เป็นตัว damage โคตรสุดยอดเลยนะครับ แต่มันไม่ค่อย support ทีม สิ่งที่ทำให้ support ทีมได้มากที่สุดนั่นก็คือ passive ของมันครับ ที่ทำให้ ศัตรูตีเราแล้วฝั่งเราจะติดอมตะชั่วคราวครับ ต่อมาตัวชายนอกนะครับ ผมขอเรียกว่าตัวชายนอกที่มาแรกๆหน่อยละกันนะครับ เพราะมันค่อนข้าง คือถ้าใส่ของดีมันก็จะมี damage เยอะนะครับ แต่ผมเอาของดีออกของมันไปใส่ให้ไต้เกี้ยวครับ เพราะไต้เกี้ยวมันค่อนข้างที่จะเบาครับ เสร็จแล้วก็เป็นตัวชายนอกอีกตัว มันเป็นตัวใหม่ครับ ซึ่งตัวนี้ก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ support ทีมได้เยอะครับ มันก็เป็นตัวที่ดีมากนะครับ มันก็ถ้าใครมีก็หยิบมาใช้เลยนะครับ ตัวนี้รีบองด้วย แต่ถ้าใครไม่เล่นง้อก็ไม่เป็นไรครับ ผมมาเล่นง้อไง ต่อมาตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ควรหยิบมาใช้ตอนแรกๆมากตัวเนี้ย ต่อมาตัวหลักก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยมี damage นะ เพราะผมไม่ได้ปั้นอะไรเลย ก็เป็นตัวที่เอาไว้ยืนเฉยๆนั่นแหละ โอเค ต่อมาท่าภาษานะครับ ผมใส่เป็น4ท่านี้นะครับ ซึ่งผมได้ออกแค่ท่าเดียวนะครับ ก็คือท่า ช่างมัน โอเค ต่อมาสัตว์เทพนะครับ ผมก็ได้ ใส่ตัวโจมตีนะครับ ใส่แค่2ตัวนะครับ คือตัวนี้กับตัวนี้ครับ ถามว่าตัวเนี้ยมันจะสร้างโล่มาก่อน พอโล่แตกปุ๊บมันก็จะออกมาตี ตัวนี้ถ้าสมมุติเลือดเราฝั่งเราต่ำกว่า มันก็จะออกมาขวดแล้วก็ฮิวแล้วก็ สร้างโล่ขาวให้ด้วย ต่อมาตัวนี้เมื่อทีมเราตายไป2ตัวมันก็จะออกมาชุบ ต่อมามังกรก้าวฟ้าผมขอ อธิบายไว้ก่อนนะครับว่าผมยังไม่ค่อยเข้าใจหลักการของมันนะครับ คือตีมันตีพอฝั่งเราตี3ตัวปุ๊บมันก็จะออกมาฮิวเลย ต่อมานกชินหลวนนะครับนกชินหลวนตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่เมื่อทีมเราเลือดต่ำกว่า 50% มันก็ออกมาฮิวครับซึ่งถ้ามีใครมีดาวเยอะๆมันก็จะดีมากๆเลยครับเพราะเวลามันออกมาฮิวมันก็จะทำให้ติดสถานะอมตะชั่วคราว เมื่อมันติดสถานะอมตะชั่วคราวแล้ว มันก็จะหายไปต่อเมื่อตัวฝั่งเราตี ตัวที่มันติดอมตะชั่วคราวอะนะต่อมากุนซือผมมีแค่ตัวเดียวนะครับก็มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยแรงแต่ก็ใช้อยู่ใช้ครับเพื่อให้มันสร้าง damage บ้างโอเค ตัวนี้ก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคเก็บของ แล้วก็เก็บตำลึงดูตำลึงผมดิใช้อะไรไม่ได้กิจนี้ก็เป็นคือทุกคนพยายามเข้ามากดไลค์ในกิจนี้ทุกวันนะครับเพราะมันจะได้สิ่งนี้ สิ่งนี้ สิ่งนี้แล้วก็สิ่งนี้ครับมันก็จะแจกกุนซือด้วยนะครับซึ่งผมมี65เศษแล้วนะครับผมก็เอาไปอัพดาวต่อได้ แต่มาคือตรงนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะครับ โอเค มาอีก10,000ตำลึงนี่คือแบบใช้อะไรดีกิจนี้นะครับผมก็สุ่มไปแล้วนะครับมันก็คือตัวชายนอกที่มาใหม่นั่นเองครับ คือตอนนี้ผมซื้อไปหมดแล้วสิ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะมาดูที่กุนซือนี่ครับกุนซือแดงเพลิงครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีนี่ดู skill ของมันนะครับมันเป็นควัน สร้างความเสียหาย 1,600% นะครับ มันแบบเยอะมาก เยอะกว่า passive พีบองอีกโคตรแรงตัวนี้ โอเค ตัวมาไอ้นี่มันก็ตีกันธรรมดา ต่อมาตัวนี้ตอนนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะมีแล้วแต่บางคนไม่มีก็ผมจะให้ดูนะครับมันก็แค่พ่นลูกไฟออกมานะครับ โอเคต่อมาตัวนี้นะครับ คือผมเอาไปแค่นี้แหละ skill นี้ก็คือตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่ครับ แค่นี้เลยครับ นั่นแหละครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
부족 하지만 연주를 해드릴게요.
ก็มารีวิวไต้เกี้ยวแล้วก็มาบอกตัวแดงเพลิงด้วยนะครับ มันก็มีของแดงเพลิงมาใหม่อีกอันนึงนะครับนั่นก็คือสิ่งนี้ครับ แป๊บนึงนะครับ ต้องไปดูอันดับโลกจริงๆครับเพราะผมไม่ได้เติมนี่ครับสิ่งนี้เลยครับ ทำไมผมรู้ว่าเขาใส่ไว้ที่ไต้เกี้ยว เพราะไต้เกี้ยว damage ค่อนข้างที่จะเบามากเลยนะครับ นี่คือบังทองลุงนะครับ บอกไว้ก่อน และนี่ก็คือ skin ของ อะไรนะรีบองลุงใช่ ซึ่งอันดับโลกบางคนนะทำไมอันดับโลกเขาใช้ไต้เกี้ยวกัน เพราะมันเป็นตัวที่ดีและป่วน เดี๋ยวผมจะลองทำให้นี้ดู ขอเอาเป็นอารีนาละกันนะ อุ้ย โดนตบ เอาเป็นคนนี้ละกัน โอเค นี่ครับ ขอให้ป่วนได้ละกันนะครับ มา ไม่ได้ใช้นกด้วย โอ้โห
온 천하에
อันนี้นี่ครับ
염이 진동하리.
นี่ครับ หยุดก่อน หยุดก่อน ตรงนี้ครับ มันก็คือเนี่ยตรงเนี้ยที่ตัวหลักฝั่งเขานะครับ เสื้อสีขาวนะ มันจะติดสถานะจุด3จุดนะครับ มันก็คือการใบ้ ซึ่งมันจะไม่ให้อันตีอะไรเลย อันตีแบบลอยพลังงานไม่ได้ อันตีแบบฆ่าโกรธก็ไม่ได้ นั่นแหละครับ มันคือความโกงของไต้เกี้ยวครับ แค่นั้นไม่พอนะครับ มันก็ยังฮิวแล้วก็ให้โล่ขาวฝั่งเราด้วยนะครับ คือมันเป็นตัวที่แบบดีมาก แล้วก็ติดสถานะหัวใจนี่อีก มันก็คือไม่ให้ทำอะไรเลยครับ คือไว้ยืนเฉยๆเหมือนสตัน แต่สถานะหัวใจนี้ล้างไม่ได้ สถานะใบนี้ก็ล้างไม่ได้นะครับ โอเค ไปดูกันต่อเลยครับ
가죽지세!
คือซุนเจียงผมไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ฝั่งคือไต้เกี้ยวฝั่งผมโจมตีให้ฝั่งเขาเลือดน้อยแล้ว แล้วซุนเจียงก็เลยไปเก็บตาม
보여지?
ส่วนตัวเตียวเลี้ยวลุงนะครับ เขาอันตีได้สูงสุด3รอบนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นแค่2รอบเอง หายากนะแบบเนี้ย
온 천하에 염이 진동하리.
โอเค ไป
공이
โอเค
잠용일격. 손이 닿으면 병이 낫는다. 둥반일 한실인제.
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน โอเคนะครับงั้นลืมบอกความสามารถของ เขาเรียกอะไรนะเงากลิ่นนภานใช่ไหมครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าเงาลิโป้แล้วกันนะครับ เพราะมันมีหัวลิโป้อยู่ โอเคนะครับ เงาลิโป้นี้นะครับ เดี๋ยวคนนึง มันก็จะสร้างความเสียหายตามลูกไฟที่โดน ลูกไฟนั้นเก็บจากไหน ลูกไฟนั้นเก็บจากการโดนตี และเมื่อไต้เกี้ยวเราโจมตีใช่ไหม เงาลิโป้ก็จะทำงาน เมื่อเงาลิโป้ทำงานใช่ไหมครับ เงาลิโป้ก็จะปล่อย damage ตามที่มันมีลูกไฟนั้น ก็สมมุติเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ ผมนับเทียม 100% นะ มันก็คือลูกไฟมันเก็บได้สูงสุดกี่ดวงนะ 7 5ดวงมั้ง5ดวงใช่5ดวง มันก็จะเก็บลูกไฟได้5ดวง ซึ่ง damage สูงสุดมันก็คือสร้างความเสียหาย 50% ใช่ไหมครับ พอความเสียหาย 50% ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติมี1ลูกก็สร้างแค่ 10% นะครับ โอเค เราไปดูกันต่อเลย นี่ครับ คุณเห็นเมื่อกี้คุณพวก ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ไอ้ที่มันเป็นไฟขึ้นมา มันไม่ใช่ skill ของไต้เกี้ยวนะครับ มันเป็นการทำงานของทวน ไม่ใช่ทวนตัวนี้ มันคือเงาลิปโป้ ให้ผมลองตีคนที่พลังมากกว่าเล็กน้อยดู หวังว่าจะไหวนะ เขาได้เล่นโง่เหมือนกันนะครับ ส่วนผมก็เล่นโง่นั่นแหละ แต่มีโง่3ตัวที่เหลือ ตัวนอก
구름 파괴.
นี่ ติดไหม ไม่ติดแต่ติดสถานะหัวใจแทน ซึ่งสถานะหัวใจเนี่ยมันเป็นสถานะที่ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับลูกไฟเห็นกันไหมครับ ถ้าเห็นแล้วถ้าคือลูกไฟมันอยู่ที่ไต้เกี้ยวนะครับ โอเคไปดูกันต่อเลย นี่ครับ เสือนี้ก็จะออกมาข่วนนะเมื่อเลือดฝั่งเขาเหลือน้อยกว่า 60% โอเค อย่าลืมนะครับ ตัวที่มันติดสถานะ ดอกซากุระมา มันก็จะโดนความเสียหายสะท้อนนะครับ สะท้อนทุกตัวเลยด้วย เป็นไงล่ะดีไหมไต้เกี้ยว คือไต้เกี้ยวมันมีตัวที่เอาไว้ combo นะ แต่ตัวที่เอาไว้ combo มันดันไปอยู่วีก๊กซะงั้น
손이 닿으면 병이 낫는다.
นะตัวที่ไว้ตรง combo กับไต้เกี้ยวนั่นก็คือเอียนสีนะครับ ซึ่งเอียนสีนะครับ เวลาไอ้นั่นน่ะมันจะมีโล่มา มันก็คือโล่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมค่อย พอผมได้เอียนสีผมค่อยทำคลิปอธิบายแล้วกันนะ มันจะ combo กันได้ดีมาก โอเค พอไอ้นี่จบก็ไอ้นั่นเลย เดี๋ยวไปให้ดูเอียนสีเลย เห็นไหมครับ เขาไม่ได้ ulti อะไรเลย เขามีหลอดพลังงานครบค่าโกรธครบ แต่เขาไม่ได้ ulti อะไรเลย
오진답네.
แล้วก็โดนรีบองผมปาดตายหมดเลยนะครับ โอเค ไหนดูหน่อย นี่ครับ ไต้เกี้ยวผมสร้าง damage แรงสุดครับ ก็เป็น damage MVP อะนะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูที่ เอียนสีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมมีเอียนสีอยู่แค่7เศษนะครับทำไมผมเก็บตัวนี้ เพราะว่าผมทำที่ผมเก็บตัวนี้ เพราะมันจะเปิดบุพเพกับเอียนสี ซึ่งผมไม่มีตัวที่บุพเพกับเอียนสีที่ มาเอียนสีอยู่ไหน ดูในเว็บนี้แล้วกัน นี่ไงเอียนสีลุงนะครับ ซึ่ง skill มันก็เป็นแบบนี้ครับ ถ้าอธิบายก็คลิปจะยาวครับ ยาวมากๆเลย โอเค คือเมื่อเจอของจริงนะครับ เอียนสีก็จะโกงประมาณนี้เลยครับ ดูฝั่งศัตรูหาเพื่อนที่มีเอียนสีก่อน คนนี้มีไหม คนนี้ไม่มี คนนี้ล่ะมีไหม โอเคครับ คนนี้มีครับ เขามีเอียนสีนะครับ แล้วเขาก็ให้เซตลุงเอียนสีด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะตีไหวหรือเปล่าครับ เพราะพลังของเขาค่อนข้างที่จะมากนะครับ มากกว่าผมด้วย มากกว่าผมเล็กน้อยครับ แค่ พันล้านเอง แค่1,000 ล้านเอง โอเคครับ โอเค รอก่อน เดี๋ยว skill นี่ครับ คุณเห็นไหมที่มันเป็นโล่ไหมครับ ที่มันเป็นเหมือนโล่สีฟ้าครับ โล่สีฟ้านั่นก็คือ passive ของเอียนสีนั่นเอง ซึ่งโล่ passive เอียนสีก็คือมันจะลด damage ลงประมาณ 25-50% ครับ ผมจำไม่ได้ครับ โอเค มาดูกันต่อครับ คือผมอะแทบเจาะไม่เข้าเลย แต่ด้วย damage ที่ผมใส่ให้ไต้เกี้ยวมันก็น่าจะเข้าอยู่
온 천하에
นี่ครับ
염이 진동 하리.
อู้เขาแรงกันจังเลยเนี่ย ผมเอาคืนบ้าง ดูดิ จริงๆเขาเหลือเลือดประมาณครึ่งหลอดนะ แต่โล่เย็นสีมันโกง อุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาซุนเจียงผมก่อน อย่าเอาซุนเจียงผม โอเคซุนเจียงผมมาแล้ว ยังอยู่ อุ้ยโดนพวน อุ้ย นี่บองอย่าตายนะ มันเป็นตัว damage นี่ครับ มันแรงครับ ดูดิ โอ๊ย อย่าตัน อุ้ย สวย โอ้โห เจาะไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับที่ความโกงของเยียนสีนะครับ
로 다.
ดูดิเจาะไม่เข้าเลย โดนขังด้วย
청 낭 재 생
เอาโดนสะท้อนความเสียหายไปดิ
형제
เอื้อ บอกก่อนนะว่าคุณซื้อนี่แบบแรงมาก
동골의식
เอาไตเกี้ยวเปิดต่อเลยไตเกี้ยว
일제 발사!
ไตเกี้ยวเปิดต่อเลยนั่นแหละ อุ้ยหลบ3ตัวเลยเลย
구원 처방
ขอสะท้อนความเสียหายหนักๆได้ไหม
온 천하에
อุ้ยติด passive ตัวไหนวะเนี่ย
염이 진 동하리. 청 낭 재 생. 청낭 재 생.
โอ้ยหลบได้อีก เกิดแบบโกงเกิน โหหลบแล้วยังติดอมตะอีก มา ไหนดูซิ
신기묘체
โอ้โห passive ริบองเจาไม่เข้าเลย
온 천하에 염이 진동 하리.
โอ้โหตายสองโดนสะท้อนอีก แล้วก็ชนะครับ ดู damage ครับ ก็ damage ไต้เกี้ยว MVP อีกแล้วนะครับ ริบองก็ลองซุนเกียงอะลอง แล้วก็ริบองต่อนะครับ โอเคครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ ลาก่อนกับสวัสดีครับ